ใครที่มองเห็นไม่ชัด เห็นภาพซ้อนหรือเห็นเบลอๆระวังอาจเป็นเส้นเลือดในสมองแตกโดยไม่รู้ตัว เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาสอนวิธีการออกกำลังกาย หรือว่าบริหารสายตาเพื่อชดเชยลานสายตาที่เสียไปค่ะเริ่มจากการที่ให้ผู้ป่วยนะคะ มองหน้าตรง จากนั้นนะคะ ค่อยๆ กวาดสายตาไปเรื่อยๆ ค่ะ ลองเริ่มจากการกวาดสายตาไปทางข้างที่เราถนัดก่อนนะคะ อย่างเช่นหันไปทางนี้แล้วก็กรอกลูกตาไป ทีนี้ค่อยๆ กลับไปที่เดิมค่ะ กรอกตาไปทางขวา แล้วก็กรอกตาตรงค่ะ จากนั้นนะคะฝึกกรอกตาไปทางด้านที่อ่อนแรงค่ะ อย่างเช่น วันนี้เราจะให้อ่อนแรงข้างซ้ายนะคะ ก็มองตรงแล้วก็ค่อยๆกรอกไปทางด้านซ้ายแบบนี้ ช้าๆนะคะ กลับไปที่เดิม กรอกไปทางซ้าย กลับไปที่เดิม ให้เราฝึกไปเรื่อยๆได้เลยนะคะ สักวันหนึ่งประมาณ 10 ครั้งถึง 20 ครั้ง ก็จะช่วยทำให้กล้ามเนื้อรอบดวงตาเราค่อยๆ แข็งแรงขึ้นทำให้การมองเห็นภาพซ้อนหรือว่าเห็นไม่ค่อยชัดค่อย ๆ ดีขึ้นนะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์หรือว่ากดแชร์ส่งต่อไปให้ผู้ป่วย หรือว่าญาติใครที่กำลังเป็นสโตรกอยู่ เพราะว่าการออกกำลังกายทุกวันเนี่ยก็จะช่วยทำให้ร่างกายของเราค่อยๆ แข็งแรงขึ้น สามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้ใกล้เคียงกับปกติค่ะ แล้วสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากทำกายภาพบำบัดนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่กายสิริคลินิกกายภาพบำบัดได้เลยค่ะ
กายที่ดีต้องกายสิรินะคะ